เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อารีนาอารีนา
มีสติไว้ลูกมาแล้ว มาแล้วนะจ๊ะมันทำมาแล้วโว้ย หนึ่ง
สองสาม เฮ้ย เขาฟังปะ
เออลงลงพร้อมกันนี้อุ้ยลงลงลงเปล่าเฮ้ย
เออ หรือเปล่า
เฮ้ยเขาได้ทีกว่า
Your ass is
ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหรือว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของเรานะคะ Kris Aris ทำได้ เราจะมาอธิบายนะคะว่ารายการนี้มันคืออะไร ก็คือนะคะเราจะมีการเชิญแขกรับเชิญเข้ามานะคะแล้วก็จัดการแข่งขันนะคะเป็นทีมนะคะ เราจะมีทีม Kris&Aris นะคะสาวสวยสาวแซ่บนะคะแล้วก็จะมีอีกทีมหนึ่งนะคะ โดยในแต่ละครั้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายนะคะว่ามี challenge อะไรบ้าง แต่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 มันคงไม่ธรรมดาแบบนั้นนะคะ แต่ละครั้งเวลาเราจะเริ่มทำ challenge เนี่ยเราจะต้องมีการหมุนตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วถ้ามันตกลงไปบนสีแดงเนี่ย ก็คือฝั่ง Arina กับ Kristina เนี่ยจะต้องหยิบบัตรปริศนาออกมา แต่ถ้ามันตกไปที่สีดำนะคะ แขกอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ จะต้องหยิบใบออกมา โดยในใบนะคะ มันจะมีอะไรก็ต้องรอดูในคลิปนะคะ แต่จะบอกเลยนะคะ ใบตัวนี้นะคะ อันตรายมากเลยนะคะ แล้วมันจะทำให้แต่ละ challenge มันยากขึ้นมาหลายเท่าค่ะ และทีมที่แพ้นะคะ คง <laughs> ไม่ได้กลับบ้านเฉยๆนะคะ แต่เราจะมีบทลงโทษนะคะ เราจะบอกว่าแต่ละ อี พี มันจะอลังการมากๆเลยนะคะ เราก็จะโหดมากๆเลยนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะว่าใน อี พี วันนี้ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่ชนะ หรือว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่จะโดนลงโทษ <laughs> บอกว่าไม่ใช่เรา <laughs> ไปกันค่ะ
ทั่ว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 
สวัสดีค่ะทุกค
เอ๊สวัสดีคร
น ยินดี
ับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
คริส
Kris Aris ทำได้เออวันวันนี้นะคะ
ทำ เย้
แขกรับเชิญของเรามาแบบเด่นมากค่ะ
ยัง
ดันมาก
เด่นมากค่ะ
เดินไป
แนะนำตัวเองค่ะ แนะนำตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะเลิ่กลั่กนุ้ยค่ะ
สวัสดีครับ ล็อกแรกครับผม
เอ้ยลืมไปวันนี้เราเป็นคู่แข่งกัน
อ๋อ I'm a fighter
I'm a fighter
พร้อมสู้มากวันนี้
มาค่ะมาเลยค่ะก็ไปดูกันเลยนะคะว่า
มาละ
challenge แรกเนี่ยจะเป็นอะไร แต่บอกก่อนนะคะว่าเกมนี้นะคะ เราต้องเก็บแต้มนะคะ แล้วคนที่แพ้เนี่ยมีโทษ อยากรู้ไหมคะว่าโทษคืออะไร
เอ่อ
อ่าฮะ
ถึงตายไหม
ถามว่าอันตรายไหมก็
ก็เฉียด
ก็อันตราย
เฮ้ยท้าทายมากเออชอบ
มาดิ ชอบอันตราย
เดี๋ยวจะส่งคนนี้ไปตลอดเลย
ไม่ต้องพูด
ไปดูกันก่อนไหมคะว่าโทษจะคืออะไร สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
Kris&Aris มาไลฟ์สดนะคะ
มาลองส้ม
Kristina แกเป็นไงบ้างช่วงนี้
ดีมากดีมาก
เราก็ดีเหมือนกันนะคะ
ทุกคน
ดูดิทุกคนส่งหัวใจ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แกแกไออะไรวะเนี่ย
แกอันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
เป็นภูมิแพ้หรือเปล่าช่วงนี้อากาศมันไม่ค่อยดีไง
อืม
อืม
ทำไมคุณไม่มีอ่ะ
อยากรู้จริงเหรอเดี๋ยวฉันจะเปิดความลับนะเธออย่าเสียใจเพราะนี่แกคือเคล็ดลับของเราบอกเลยคือจะเป็นวิตามินซีใช่ปะสารสกัดจากผลไม้สารสกัดจากธรรมชาติเลยแกแล้วช่วงเนี้ยภูมิคุ้มกันอะไรอย่างงี้ใช่ปะเรื่องสิวเลี้ยงเรื่องที่เธอไออ่ะเออเนี่ยมันก็มันก็จะเพิ่มภูมิคุ้มกันเนี่ยเห็นปะฉันไม่เป็นอะไรฉันแบบ strong แข็งแรงดูหน้าฉันสิ
จริงเหรอ
อืม
ซื้อได้ที่ไหน
พวกร้านค้าทั่วไปเลยพวกเซเว่นยังมีเลยซองเล็กๆแกแล้วก็พวกวัตสันร้านแบบร้านขายทั่วไปเลยหาซื้อง่ายมาก มาแล้วมาแล้ว
เห็นด้วยอ่ะ
เห็นเลยอ่ะ
แกมองเหรออะไรอ่ะ
เปิดเปิดตาเลยเปิดตาเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
กินได้ไหมอ่ะ
หิว
หิวอ่ะ น่าอยู่
เฮ้ยคุณต้องตกใจไม่ใช่ว่าชอบ
อ่ะจริงเหรออ๋อแม่
เออคุณต้องตกใจ
อ่าใครใคร กินได้ไหม
สองสาม
อ้าว
เออต้อง
ยา
really จริงไหม
โทษของเรานะคะเราจะต้องปิดตาล้วงมือเข้าไปและหาลูกปิงปองออกมาทั้งหมดเจ็ดลูก
แล้วทำไงอ่ะ เจ็ดลูกเลยเหรอ
เจ็ดลูกเดี๋ยวเราจะแอบไว้ให้นะคะแล้วเราก็จะปิดตานะแล้วก็เอาลูกออกมาทั้งหมดเจ็ดลูก
จริงเหรอ แล้วไม่รู้ว่าจะกัดหรือเปล่าอาจจะแบบ
โชคดีก็โดนกัด
ติดติดตรงนี้ห้อยมาแล้วเหรอ
โอ้ อาจจะจากสไปเดอร์แมนเป็นเมาส์แมนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แบบ challenge ที่หนึ่งนะคะใครจะสามารถขยับแก้วน้ำมาหาตัวเองใกล้ที่สุดนะคะโดยห้ามให้น้ำหกนะคะคนนั้นจะได้รับแต้มค่ะ ก็ตามกฎกติกานะคะก่อนที่เราจะเริ่มทำ challenge เนี่ยเราก็จะต้อ่งหมุนนะคะก็ใครอยากหมุนคะ
ใช
อ่ะ Kristina เหรออ่ะ Kristina หมุนเลยค่ะไปค่ะถ้าตกที่สีดำนะคะก็จะเป็นฝ่ายฝ่ายอะไรนะคะลืมชื่อลืมเอ้ยแดง เบอร์ห้าฝั่งเรา
เบอร์ห้าอยู่เหรอ
ห้า ยินดีด้วยคุณได้รับหนึ่งคะแนน ยังไม่ได้เริ่มแต่ได้บวกหนึ่งคะแนนแล้วค่ะ
บวกฝั่งฉันเหรอ
บวกฝั่งเราค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีสติไว้ลูก
Arina Irene
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้ย you
This is Fast and Furious!
fighter yes
Arina, you're losing!
go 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 อุ้ย
Arina, you're, lo- you're losing! Arina, you're losing!
วิ
Arina, go!
โย เร็ว the best เร็วไอ้ เร็วเราจะแตกแล้วเร็วมาเร็วมาเร็วนี่เร็วเร็วนี่เร็วนี่มาเร็วนี่เร็วนี่
เราชนะปะเราชนะยัง
สุดท้ายฉันก็พ่ายแพ้
Challenge ที่สองนะคะ ใครจะสามารถทำแบบนี้ แล้วก็รับวิปครีมเข้าปากนะคะ โดยเราจะมีทั้งหมดนะคะสามโอกาส ถ้าใครเข้าปากปึ๊กได้แต้มไปเลยค่ะ ก็มาดูกันเลยนะคะ ว่าใครจะชนะ ก็คือวิปครีมเข้าปากค่ะ ใครเข้าปากได้เยอะกว่าคนนั้นชนะ
ชนะโอเค
โอเคแต่ว่า
ต้องหมุนก่อน
หมุนก่อนอะให้พี่หมุนเลยค่ะ ว่าจะโดนเบอร์ไหน
มันพลื้อ
ไปแล
ตระตระต้ระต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 ระสีอะไรสีดำเบอร์
ว สีดำสีดำ
โอ้
แปด
ย
ขอโทษคุณจะโดนไฟช็อต ขณะที่เพลงมันมาใช่ไหมเราก็จับ แล้วพอเพลงจบเราต้องรีบกด ถ้ากดไม่ทันปึ๊กมันก็ โอเคค่ะ
โอเค
โดนเหรอ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
แล้วกดเลยเหรอ
อย่าเพิ่งรอให้ไปโดนกัน กดเลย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 ปล่อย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 เลยปล่อยเลยปล่อยเลยแล้วก็ปึ๊ก
ไปไปไป
อ่ะ ตอนนี้คือครั้งที่สองของพี่
เขาตีแบบนี้เหรอปึ๊บขึ้นมานี่
อ่ะ ไปค่ะ
หนึ่งสอง
สองสาม เฮ้ย เข้าปากไหมอ่ะ เข้าปากปะ
สาม
สาม ได้ปะ
ชะได้ได้ได้หนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ไม่ได้โอ
ได้หนึ่งหนึ่งค่ะ อ่ะ อ๋อ
้ no ใช่ใช่ one two
อ๋อ โอเค one two three มันไม่ มันไม่ลอยเลยอ่ะอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ ตุ๊บหนึ่งตุ๊บ
ไม่ได้ ได้แล้วหนึ่งแต้มโอ้อะไรอ่ะ
เฮ้ยได้หนึ่งแต้ม Kristina
ต้องเท่ากันแล้วนี่คนนี้
แต่ครั้งต่อไปเราต้องทำด้วยกันเราถึงจะชนะ อย่าเพิ่งดีใจ
กำจัดจุดอ่อนคนนี้
หนึ่งสองสาม
ได้สองคนเลยเหรอ
เออ เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทีม Kris&Aris ได้หนึ่งแต้มค่ะ Challenge ที่สามนะคะ เราจะต้องเอาแผ่นพลาสติกออกมาจากแก้วน้ำนะคะ ไม่ให้แก้วมันตกลงมานะคะ จะมีสามโอกาสเช่นกันค่ะ Challenge นี้นะคะ เราจะเลือกตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนนะคะ ให้ออกมาดึงตัวพลาสติกให้ออกมาทั้งหมดนะคะแต่
โอ้ อือหือ
ใครจะหมุนคะ ก่อนเริ่ม Challenge เราต้องมีการหมุน
มาไป ขอเป็นแบดดิเร่งๆ
ปรืดเลย
หมุนแรงๆน้อง ไปน้อง
เออเตอเตอเตอ โตโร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 
สีดำสีดำสีดำ
ลา ลาลาลาสี
อาดา
ดำ challenge รอบนี้ห้ามพูดคุยใดๆกับคู่ของตัวเองใครจะเป็นตัวแทนคะ
สาธุ
ส่งไป
โอเค
โอเคเอ้ยห้ามพูด
อืม
โอ้
อืม
เออ
อืมอืม อืม
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
อืม
อ่าไอ
โอ้
โอ้ยเลยครั้งเลยครั้งไหม
ย เหลืออีกครั้งเหลืออีกครั้งค่ะ
โอเค อืม
โอ้
โอ้
ย
ยตูบ
Kristina ใช้พลัง
อย่างต่ำต้องตูบ
และ ตอนนี้นะคะก็เป็นคะแนนสามแล้วก็หนึ่งค่ะครั้งแรกค่ะเริ่มมาค่ะเริ่มมาค่ะ
ครั้งแรกหนึ่งเราก็ดีครั้งแรกเราก็ดีใจแล้ว
challenge ที่สี่นะคะเราจะมาทดสอบแรงของปากของแต่ละคนนะคะว่าใครจะสามารถเป่าแผ่นกระดาษให้อยู่ติดผนังได้นานที่สุดนะคะคนนั้นจะได้รับแต้มค่ะก็มาดูกันนะคะว่าใครใช้ปากเก่งกว่ากัน <laughs> สำหรับ challenge ต่อไปนะคะใครจะทำกระดาษตกคนแรกคนนั้นแพ้นะคะแต่ สีดำสิบสาม
สีดำ
ปึ๊บปึ๊บขอโทษด้วยนะคะคุณโดนลบหนึ่ง
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง
Arina ฉันเพิ่งได้มาเมื่อกี้เธอแกล้งฉันนะ
มีแม่เหล็กอยู่ข้างในนี่
จริงเหรอมีแม่เหล็กเหรอ โกงเหมือนกันในเนี้ยมีอะไรไหมเนี่ย
ไม่มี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  one two three go
โอ้ยร้อน จริงเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
อีกรอบไหมรอบเดียวเลยเหรอจบเลย
รอบเดียว
สี่ศูนย์เหรอ
โอ
แล้วมีโอกาสชนะไหม
้ เอ่ออันนี้ค่อนข้างจะอลังการนะคะใครทำแบบนี้ได้ก็ได้รับแต้มค่ะ <laughs> โชคดีด้วยนะคะ <laughs> ทำเป็นคู่คู่ไหนทำได้เราจะจับเวลานะเผื่อได้ทั้งสองคู่อ่ะ
อืม จริง ความสามารถพิเศษแล้วเนี่ย
อึ๊บอึ๊บ
โอ้โห โอ้
ขออนุญาตให้หมุนก่อนค่ะเผื่อได้อมน้ำเอาไว้ขณะทำ
ฉันไม่เชียร์ว่าสีดำนะฉันพยายามบอกว่าดวงเข้าข้างฉัน
สีแดง
มีแบบ restart ปะ
ขอโทษด้วยคุณโดนลบหนึ่งคะแนน
ก็เป็นสามศูนย์เหรอ
ใช่ค่ะเป็นสามศูนย์
สามศูนย์เหรอ ไม่ได้หรอก
ตุ๊บ
Kristina น่ากลัวมากว่าปล่อยมือ ไม่ได้ปล่อยมือแล้วอย่ามา อะไรนะอะไรนะอะไรนะเก่งมาก
Больше, больше ноги, ноги больше. You need to relax more.
ไม่ได้ไม่ได้ อย่านะอย่านะ
โอเค โอ้ได้ได้
อย่านะปล่อยมือปล่อยมือ มาตับตาเข้าเลย ไม่ได้แพ้แล้วแพ้แพ้แล้ว
เฮ้ย
เออเออ
ระวังหัวระวังหัวระวังหัว
หนึ่งสองสาม เออ
อะไรวะ
เออได้ เออหนึ่งคะแนนสามสองสามสองสามสอง
สามหนึ่งและ challenge ที่หกนะคะเราจะต้องใช้ผ้าเช็ดตัวนะคะทำแบบนี้ตามตามคลิปอะทุกคนอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องออกมาให้ได้นะคะก็จะแข่งกันเป็นคู่นะคะก็มาดูกันนะคะว่าใครจะได้รับแต้มสุดท้าย
สาธุขอให้บุญเข้าข้างฉันเถอะสามสอง
ห้า
อ่าสีแดงลบคะแนนนี้
บวกหนึ่งคะแนน
ไหนลบไหนลบ
เออลบก็ได้
ห้า
เออคะแนนลบ
ห้ายินดีด้วยคุณได้รับบวกหนึ่งคะแนน
ไป
เออไม่ไหวพี่ว่าแก หนึ่งสองสามไป
เอ๊ะฉันว่าได้แน่นอน
คืออะไร
มันก็ยังติดอยู่อ่ะทำไงอ่ะ
เออ มันก็ยัง ฉันปล่อยมือได้ไหมนะ
ไม่ได้ค่ะ
ตายโหง
เหมือนเดิมอ่ะ เออลงลงพร้อมกันนี้อุ้ยลงลงลงพร้อมเฮ้ย
เออ หรือเปล่าเขาได้ทริกว่ะ
โอ้
เออ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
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 ไม่รู้ ดำดำดำ
เดาเดา
ดาวดาว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้หรอกขนาดนี้มาแล้วเริ่มท้อแท้กับชีวิตแล้วใช่ไหม
อ่า
แป๊บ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 มันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้
อุ้ย
โอ้ย Put your leg up
อ๋อ มันก็กลับมาที่เดิมอ่ะ
คิด
ไม่จริงเหรอ Arina
ไปไหนต่อ
Kristina ผูกคอ Arina นะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย จริงไหม
โอ้ย ass is big
อุ้ยออกได้เหรอ
Your ass is
ช่วยไหม เฮ้ย เฮ้ยหรือว่า ทางออกหรือเปล่า
แป๊บนึงเวลายังไม่หมดเวลายังไม่หมด
ใช่
อุ้ย
เฮ้ย
แต่ยังไงยังไงก็
ยังไงยังไง
Kristina กับ Arina ก็ชนะอะค่ะโทษนะคะต้องล้วงมือเขาไปในกรงกับหนูแล้วก็หยิบลูกปองลูกปิงปองออกมาทั้งหมดเจ็ดลูกค่ะ
ใครใคร
ขอให้โชคเข้าข้างคุณตลอดไป
อู้
ค่ะไม่ต้องพูด
นี่ค่ะไปค่ะ ไปเลยค่ะไปเลย
เลยลงมาตรงนี้
ต้องจับแล้ว อ่ะหนึ่
อ่า
งสอง
พี่ทำไม อยู่บนหลังหนูด้วย
ตบหัวนู่นเลย
เออ
อ่า
กินกินกันกิน
สาม
จะกัดด้วยอ่ะ
อุ้ย มันมัน
จะกัด
ตบหัวแตกเร็ว โอ้ยเอา
เลขเลข
จิ้มจิ้มจิ้มโดนเหล็กเมื่อกี้
เอาเลยไปไป เออเลย
เอ๊ะ
โอ้ย
อ่ะจับ
มือสั่น
อ่ะหยิบเลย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 
โอเค
เออเออเออ
อ่าสุดท้ายค่ะสุดท้ายค่ะ
อะไรลูก
จะไปจิ้มตาหนูบ้างบอก
ไปขวาขวาเยอะเลยขวาขวาขวา
ขวา เย้
อือ
ก็ยินดีด้วยนะคะ partner ที่เราชนะนะคะ
ค่ะยินดีด้วยนะคะที่ชนะอะไร
เออ
ทีม Kris&Aris uh the best uh
ทีม Chris is number one
ใครที่มารอบหน้าแก้แค้นให้พวกเราด้วย
ใช่
แต่ขอบคุณพี่ๆ มาก ๆ เลยนะคะ
รอยของครับสนุกมากสนุกมาก
ที่มา ร่วมรายการของเรานะคะ
จร
คือิขอบคุณมาก
ง
ๆ เลยนะคะ ฝากผลงานเต็มที่ติดตามได้ช่องทางไหนบ้าง
ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ TikTok เลิ่กลั่ก YouTube ไอ จี หรือว่า Facebook ก็มีทุกช่องทางเลยนะครับตอนนี้เราก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
จัดเต็มคลิปตลกๆนะฮะมาให้ทุกคนดูเหมือน
ค่ะ
Arena เลยแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้ทุกคนฝากอัปเดตด้วยนะครับ
ค่ะ
ตลกจริงค่ะ เราเป็น เอฟ ซี มากเลยชอบใช่ค่ะชอบชอบดูคลิปของพี่ๆเขามากเลยนะคะ
เออ เอฟ ซีเหมือนกันขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณมากหวังว่าวันนี้ enjoy นะคะ
Enjoy มากเลย
เย
สนุกสุดๆแบบ
ค่ะ
้
ว่าหัวเราะแบบว่า ไม่หยุดอ่ะใครที่เห็นก็แบบว่าฝาก subscribe subscribe เหรอช่วงนี้แบบว่าแต่ละคนแบบว่า
อุ้ย
ดีจริง
happy มากจริงๆสนุกมากจริง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ชมนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าค่ะ